สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Squid Game สองกัน เย้เย้ นี่คือตัวอะไรคะ Among Us Among Us จริงๆนะคะ โอ้เราก็เพิ่มเฟอร์นิเจอร์มานิดนึง โอเค เราจะมา save กันนะคะ เราเปลี่ยนชื่อเป็น Squid Game เนาะ หนึ่งสองสองนะคะ โอ้เรียบร้อย อืม save เรียบ complete ตัวนี้ โอเคเรียบร้อยผ่านนะคะ โอเค ด่านต่อมาเป็นด่านอะไรจ้า ด่านเป็นด่าน tug of war นะคะ โอ้ อันนี้เป็นเลือด เลือดคนตาย โอ้จริงๆแล้วคนตายหนีไปแล้วแหละ กระโดดหนีนะคะ จริงๆ เรียบร้อยจ้า แล้วก็ finish นะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นเนาะ อันนี้เป็นเกมกระตึ้งเย่เราชนะนะคะ ก็ผ่านเว้ย ตัวตายแล้วจ้า เคสคนตายก็เป็นผีดิบจ้า มาต่อย เว้ย go away ฉันจะไปฟ้องตำรวจแล้วนะ เฮ้ย เกาหลีเหนือ โอเค เราผู้หญิงคือเกาหลีใต้นะจ๊ะเราเชียร์เกาหลีใต้ เรียบร้อย ดึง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  ดึงดึงดึง ดึงดึง ค่ะหนึ่งพันล้านวอน ไป พับ save upload data send เรียบร้อย บ๊ายบายนะคะ